อ๋อ พอแล้วจ้ะ ขึ้นภูขึ้นเขาคือเก่า เฮ้ย ทางนาจะหลวยคือเก่าเนาะจ๊ะนะ
ครับผม
ใหญ่จ้ะ
มามื้อนี้ดอกใหญ่แล้วเด้อครับ
อุ้ย อ่อนอยู่จ้ะ อ่อนอยู่ เจออีกแล้วจ้ะ ตัวนี้อ่อนๆ เลยนะช่างนะ
แม่นเลยครับ
อุ้ย แสบๆ เลยจ้ะ
มาไกลอยู่เด้อครับผม
แม่น ขยับต่อภูที่เราเคยหาเรื่อยๆ เนาะ
สาวฝน
ออกมายมมาเยี่ยมเนาะ
แม่น ออกบ่คักเด้อครับผม ค้อนนี่ว่ามันครึ่งกระสอบเด้อครับ ค่อยเพิ่นออก คือรอบตะกี้
โอ้ย สาวฝนพอแล้วเด้อจ้ะ เห็ดกอใหญ่ พออีกแล้วจ้ะ อุ้ย เจออีกแล้วจ้ะ ดอกงามแฮงจนแตก สวัสดีจ้า สวัสดีวันที่ 19 ธันวาคม 66 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวฝนก็ลืมเปิดคลิปอยู่ภูเนาะจ้ะ มื้อนี้สาวฝนกับช่างกุ้งก็สิพาพี่พาน้องไปตามเห็ดบดเห็ดลมคือเก่าจ้ะ มาลุ้นมาชมกันว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิหมานบ่จ้ะ ก็เปลี่ยนหมายเปลี่ยนพิกัดมาทางนาจะหลวยพี้ละจ้ะพี่น้อง ไกลๆ ภูพระลานสูงนี่จ้ะ ไปจ้า ไปลุ้นมาชมกันเลยจ้า อ๋อ พอแล้วจ้ะ ขึ้นภูขึ้นเขาคือเก่า เฮ้ย ทางนาจะหลวยคือเก่าเนาะจ๊ะนะ
ครับผม
ใหญ่จ้ะ
มามื้อนี้ดอกใหญ่แล้วเด้อครับ
อุ้ย อ่อนอยู่จ้ะ อ่อนอยู่ เฮ้ย งามงาม เอาลุ้นนำกันเรื่อยๆ จ้า เจออีกแล้วจ้ะ ตัวนี้อ่อนๆ เลยนะช่างนะ
แม่นเลยครับ
เฮ้ย แสบๆ เลยจ้ะ
มาไกลอยู่เด้อครับผม
แม่น ขยับต่อภูที่เราเคยหาเรื่อยๆ เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวตัวนี้โยนมาทางนาจะหลวยเลยจ้ะ
เห็ดถืกฝนเด้อครับนี่ แม่น
ฝนก็ตกอยู่จ้ะ จะตก จะคือภูได้แน่ เป็นดอกไม้ไปเลย
แม่นครับ
จะเป็นเห็ดอ่อนจ้ะ จ้ะ ลุ้นกันอีกจ้ะ
เอาครับ
เอาเรื่อยๆ เล่นเรื่อยๆ จ้ะ
อ่อนบ่สาวฝน
ออกมายมมาเยี่ยมเนาะ
แม่น ออกบ่คักเด้อครับผม ค้อนนี่ว่ามันครึ่งกระสอบเด้อครับ ค่อยเพิ่นออก คือรอบตะกี้
เขาแต่เก่าแต่เดิมเนาะเคยมาเห็นตั้งแต่มาหาเห็ดผึ่ง
แม่นครับ
เอาจ้ะลุ้นกัน
เอาครับ ตามกาลเวลาเด้อครับนี่
น้องเขียวเลย เนี่ยมองคนไปมาถือจ้ะ นี่อ่อน
ใช่เบิ่งว่ามีดอกอ่อนบ่
ปลายขาวอ่อนดอกเดียว
อ่อนดอกเดียวตัวนี้จะเงานี่ดิเอ้ยงามอยู่เนาะ
จ้ะ เล็กน้อย
เฮ็ดในมื้อนี้บ่ปานใดเด้อครับผม ทางหน้าอีกครับอ่ะชอบฝนผมซูมให้เบิ่งเด้อครับ มีบ่ทางหน้าเจ้า คนเดียวบ่เอาเก็บเลยเก็บเลย
ตัวนี้ไปคอนอ่อน รุ่นแกงรุ่นแกงมาเก็บเห็ดกะรถยางหัวอีกพี่น้องไปมาชุดมาอย่างสะฝน
ครับผม อีกสองหนึ่งเท่า
เฮ้ย
อู้ละต่อกันเอาให้นะเอานะ
โอ้
เอา
โอ้ยบงดาด
บ่โอ้ยระวังเด้อครับการเก็บเห็ด
เห็ดออกน้ำงาเนาะ
น้องเบิ่งเห็ดให้สะฝนมีลุ้นเรื่อยๆแล้วครับ
นี่มันก็ไข่อยู่จ้ะ
คุยกันว่า เก็บไปเก็บสิถอยบ่หรือจังใดบัดนี้มาพอแล้วเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ
พอเรื่อยๆเด้อครับ
เรื่อยๆเลยไข่ตัวเพิ่นดอกใหญ่มื้อนี้เนาะ
แม่น
เก็บขึ้นตาไว้จ้ะ
คิดกันแม่นเพิ่นสิออกหลายมื้อแล้วบ่
นี่เขาไปทางผู้จองนายย่อยนี่เขาไปได้โยนมาทางนาจะรวยนี่ก็ตั้งงอมาจ้ะมา
อ๋อครับ
ไปอีกแล้ว
ยางโดนเติบ <laughs> เฮ็ดออกประมาณนี้เด้อครับบ่เต็มคอน
จ้ะออกมาหลาย
ครับ
คู่เลยจ้ะส่วนสะฝนสังเกตเบิ่งเขาเก็บคือกันเนาะ
แม่นครับ
ทางหน้าจะร้อยก็ออกประมาณนี้แหละจ้ะ
เขาเก็บมาเห็นเขาได้กระตาใหญ่ๆก็ถามเขาเบิ่งเขาว่าเพิ่นก็ออกบ่เต็มขอนเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะเขาแบบเขาเล่มไปเบิดสู่ขอนที่เขาหัวจักเด้อจ้ะ
เขาก็เล่มไกลคือกันเขาว่าคันเขาออกคันว่ามันออกเนี่ยเขาว่าสองขอนเท่านั้นเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ
ขอนสองขอนเท่านั้นเอ้ย
อ่ะตัวเห็ดล้างเกลือเลยจ้ะจ้ะคนมาขอจ้ะแต่ว่าสร้างไปอีกทางหนึ่งเด้อจ้ะอุ้ยอ่อนๆอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดรอบนี้ออกบ่หลายจ้ะ นี่จ้ะดอกนะ ตัวกำลังแตกนี่ยุบพอไปเลยจักจั่นนี่ โอ้ย สาวฝนพอเลยเด้อจ้ะ โอ้ยเนาะ ดอกแตกหมดแล้วจ้ะ งามสามดอก
เอาครับ พ้อแล้วเด้อครับผม
มาเบิ่งเห็ดกอบ้านหนองเม็กเนาะ
เห็ดก่อแดงครับ เห็ดหน้าหนาวยังมีให้เก็บอยู่เด้อครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งงามๆ ครับ
จะเอาไปตามเห็ดบดมาแล้วจ้ะ มาตามเห็ดกอจ้ะ
ครับผม
เห็ดเผิ้งจ้ะ ผึ้งขาเตี้ย เห็ดกอใหญ่ พ้ออีกแล้วจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะ ดอกงามแฮงจนแตกเบิดเลยจ้ะ แดงซ้ำจ้ะ กอใหญ่ตัวนี้จ้ะ โหดแฮง ดอกแบบใหญ่เลย กอใหญ่จ้ะ ดอก ดอกนี้ก็สวยจ้ะ แตกเลยจ้า สาวฝนสิพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดเฮามื้อนี้ไปสองหมายเนาะจ้ะ หมายแรกไปเก็บเห็ดบดนาจะหลวยจ้ะ หมายที่สองมาตามเห็ดกอใหญ่จ้ะ มาเบิ่งยอดเห็ดของเฮาเลยจ้า อุ้ย รวมเห็ดบดอ่อนกับเห็ดกอใหญ่เต็มกะต่าใหญ่จูโกจ้ะ ตาใหญ่เด้อจ้ะนี่ มันสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดบดบางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะ เก็บเลย เพราะว่ามีขอนละสองสามดอกก็มีจ้ะ เฮาก็เล็มๆ ไปจนได้ครึ่งกะต่าพุ้นละจ้ะพี่น้อง จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดนี่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะ ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิได้สิหมานเห็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่ง หรือพาพี่พาน้องไปเฮ็ดอิหยังอีกจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า